คดีแพทย์หญิงคนหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ถูกชายต่างชาติเตะที่หลัง ขณะเธอนั่งบนบันไดหน้าวิลล่าหรูริมหาดยามู โดยเธอคิดว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แต่ชายต่างชาติคนนี้อ้างว่าเธอบุกรุกที่ส่วนบุคคล คดีนี้นำมาสู่เหตุการณ์อื่นที่ขยายวงกว้างออกไปอีกหลายแง่มุม เริ่มตั้งแต่ชาวต่างชาติคู่กรณีของแพทย์หญิง ถูกผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ขุดคุ้ยพฤติกรรมในอดีต และแชร์ข้อมูลกันว่า เคยขับรถแช่เลนขวา ขวางทางรถกู้ชีพ จนเกิดเป็นประเด็นมาแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบวีซ่าของชายต่างชาติที่ทำร้ายร่างกายแพทย์หญิง พบว่ากำลังจะหมดอายุในวันที่ 13 มีนาคมนี้ หากคดีนี้ไม่สามารถสรุปได้ทัน เท่ากับว่าจะต้องต่อวีซ่าเป็นสถานะผู้ต้องหาในคดีนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเผยว่าต้องตรวจสอบว่าชาวต่างชาติรายอื่นในพื้นที่เข้าข่ายเป็นมาเฟียหรือไม่สำหรับวีซ่าของชาวต่างชาติรายนี้ พบว่าเป็นนักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนและจดทะเบียนมูลนิธิแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบการจดทะเบียนมูลนิธิว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องจะถูกเพิกถอนการจัดตั้งมูลนิธิ ขณะที่จุดเกิดเหตุมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าบางส่วนรุกล้ำพื้นที่สาธารณะ บันไดของวิลล่าที่มี 4 ขั้น มี 3 ขั้นด้านล่างรุกล้ำที่ดินสาธารณะนายอำเภอถลางมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แจ้งความและรื้อถอนขั้นบันไดที่รุกล้ำมาในที่สาธารณะภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากประเด็นเรื่องการตรวจสอบที่ดินและประวัติของชาวต่างชาติ เรื่องนี้ทำให้คนในท้องถิ่นยังออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา ชาวภูเก็ตมารวมตัวกันบริเวณบันไดหน้าวิลล่า ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุและหาดยามูอำเภอถลางเพื่อแสดงออกและเรียกร้องให้ทางการตรวจสอบควบคุมพื้นที่สาธารณะให้ถูกต้องตามกฎหมาย การเคลื่อนไหวครั้งนี้ใช้สโลแกน Get Out David ควันหลงที่ตามมาหลายระลอกตามข้อมูลเหล่านี้ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบานปลายขยายวงกว้าง ในแง่หนึ่งชาวภูเก็ตและประชาชนหลายกลุ่มต่างติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดในอีกด้านหนึ่งกรณีนี้ถูกมองว่ากลายเป็นแรงกระตุกครั้งใหญ่ในสังคมไทย ทำให้หลายฝ่ายหันมาตั้งคำถามกับการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่แต่ละท้องถิ่น และการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง